เอามาดูคู่แรกกันครับเดชพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับหรือสีเสื้อใหม่บิวเจซีครับเจอกับเพชรธันวากออดิศักดิ์ร้อยหนึ่งนะครับ ประวัติคร่าวๆย่อๆนะครับเดชพระจันทร์อนุเทพ สังดงยางนะครับลูกหลานจากสุราษฎร์ธานีครับนี่ระดับแชมป์ มวยสยามภาคใต้เลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับซ้อมอยู่ค่ายมวยหลังพระจันทร์แกลเลอรี่ครับนี่สัดส่วนเปรียบเทียบชัดๆนะครับห้าสิบสี่ครั้งชนะสามสิบแพ้สิบสี่นะครับ ผลงานล่าสุดก็ต่อยไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับแพ้คะแนนโด่งดังสอพวงทองแบบสนุกเร้าใจเลยครับวันนั้นส่วนน้ำเงินนะครับเพชรธันวาครับลูกหลานจากพังงานะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายกออดิศักดิ์มีคุณสายลมศักดิ์ พรน้อยนะครับแล้วก็คุณอดิศักดิ์เป็นหัวหน้าคณะนะครับสามสิบครั้งชนะยี่สิบแพ้สิบครับ
เอาละครับแลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วนะครับตอนนี้ซ้ายโอ้โหซ้ายนี่ก็ออกแม่นเหลือเกินนะครับขวาก็โต้คืนทันควันเหมือนกันเพชรธันวาเอาละครับใครยุบใครย่นนิดเดียวในคู่นี้นี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับโอ้โหตอนนี้พยายามจะเบียดเอาโดนกระจับนะครับแต่ว่าชกต่อครับกรรมการให้ชกกันต่อนะครับเลือดนี่กำเดานี่มาแล้วนะครับทางด้านของเพชรธันวา
ไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับเสียบแล้วคาว่ายัดคืนมาครับ โอ้ต้องปรบมือให้น้องๆทั้งคู่เลยนะครับทั้งเดชพระจันทร์แล้วก็เพชรธันวาครับที่ออกอาวุธกันแบบนี้ครับแข้งขวาไปครับเอาช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าช้านี่เพชรธันวามีจังหวะเลือกเอาซ้ายหมัดมาวงในตีได้ไหมครับตีได้ไหมมันมันใกล้เชือกกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับมาสู้กันกลางเวทีต่อครับ
โอ้โหนี่ครับมาอย่างที่คุณออสแจ้งไว้ครับไม่อยากให้พลาดตั้งแต่คู่แรกครับโอ้โหใส่กันแบบนี้ แม่วงในใครเสียบใครใครเสียบใครครับพี่อาลี
เอาละครับดูว่าตอนนี้ทางด้านของเดชพระจันทร์นี่เริ่มจะเน้นอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับเตะซ้ายแล้วก็แทงซ้ายสวยๆโอ้โหแต่ว่าเพชรธันวานี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันมีแข้งขวาวงในพยายามไล่แขนแล้วก็แทงโต้นะครับเรียกว่าโต้คืนอย่างเจ็บๆด้วยครับเกมการชกนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินนะครับถึงตอนนี้
โอ้ย
อ๋ออ้าวอ้าวอ้าวไม่แน่นะครับเพชรธันวานี่อาจจะดูอ่อนนอกครับแต่ข้างในยังแข็งอยู่ครับเอาโดนหมัดมีศอกวงในยัดเข้าไปอ่ามาไล่แขนขึ้นคอได้ครับขึ้นคอได้เดชพระจันทร์ตีได้ไหมครับยังยังยังตีไม่ได้ครับโอ้โหคู่นี้นี่ยังบอกไม่ถูกนะครับว่าจะออกหน้าไหนครับ
โอ้โหแลกกันอย่างนี้นะครับเอาละครับนี่เพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับแต่ว่าอาวุธที่ออกใส่กันนี่เรียกว่าคุณภาพล้วนๆนะครับอ่ะมาแล้วครับตอนนี้เดชพระจันทร์เครื่องเริ่มติดพยายามจะเบียดปล้ำในเอาละครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับอ่ะปักหลักกลางเวทียกนี้ยกสามครับต้องอยู่ที่นักมวยทั้งคู่แล้วครับว่าใครเตรียมตัวใครเตรียมร่างกายมาดีมากกว่ากันนะครับ
นี่ครับระดับแชมป์แชมป์ของภาคใต้มาเจอกันครับขยับขยับเพชรธันวาน้ำเงินโอ้โหนี่ครับไฟแดงไฟแดงวงในขวาง โอ้โห มาแล้วหนึ่งแข้งครับ
เอาละครับเรียกว่ามีโต้ตลอดแข้งขวาก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของเพชรธันวาเอาละครับเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับชุดนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าทางด้านของเดชพระจันทร์ก็พยายามจะเบียดปล้ำในแทงเข่าโอ้โหแต่ว่าเพชรธันวาก็มีไล่แขนแทงโต้ครับเรียกว่าไม่ยอมให้กินเปล่าเลยครับสนุกแน่ครับคู่นี้
ช้าไม่ได้นะครับเดชพระจันทร์ถ้าช้านี่แข้งขวาของเพชรธันวานี่ทำงานตลอดเหมือนกันเอาซ้าย
เจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็อาวุธมวยนี่ถือว่าคุณภาพทั้งนั้นนะครับออกมาแต่ละดอกแต่ละเม็ดนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือเข่าต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันนะครับตอนนี้เดชพระจันทร์พยายามจะเบียดก็โดนชิงขวาก่อนเอาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหเดชพระจันทร์แต่ว่าเดช เพชรธันวานะครับก็ไล่แขนแทงโต้ครับ
นี่ครับมาถือว่ามวยเอกมวยดังของภาคใต้ตอนนี้มากลายเป็นมวยดัง ทำท่าเป็นมวยดังระดับประเทศแล้วครับโอ้โหชื่นชมทั้งคู่ครับเดชพระจันทร์ไฟแดงน้ำเงินเพชรธันวาเอาขยับโอ้ยขวาก่อนครับเพชรธันวาเดชพระจันทร์เสียบเสียบคืน
โอ้ย มาพอพอโดนทำตัวงอครับเดชพระจันทร์โอ้โหคู่นี้นี่สุดๆครับปรบมือครับต้องปรบมือเลยครับมวยรายการส่วนใหญ่นี่ใครไม่ดูคู่เอกเสียดายครับแต่ศึกเพชรยินดีครับใครไม่ดูคู่เปิดหัวก็เสียดายแล้วครับเอายัดเข่าครับยัดคืนมาโอ้ยมาเสียบแล้วคาครับอ่าโตได้ไหมโตได้ไหมครับโตได้ไหมกรรมการแยกก่อนเห็นว่ายังออกอาวุธกันไม่ได้ครับโอ้โหร้อยหนึ่งปอนด์นะครับชกกันแบบนี้ครับ
คู่เปิดหัวลุ้นแล้วครับคู่ดูเดือดประจำเดือนมกราคมก่อนครับโอ้โหตอนนี้ อืมอืมโอ้โห มา อืม โอ้โหนี่ครับเดชพระจันทร์ไฟแดงน้ำเงินเพชรธันวาขยับ มัด วงในมาตี
เรียกว่าพยายามจะเบียดนะครับทางด้านของเพชรธันวานะครับแต่เดชพระจันทร์นี่ซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้นะครับสวยนะครับ มาแล้วครับยกสุดท้ายนะครับทางทีมงานนะครับของเพชรธันวานี่บอกให้เดินเบียดเดินชนไปเลยนะครับดูครับออกมาพยายามจะเบียดปล้ำในเหมือนกันเรียกว่าไม่ยอมง่ายๆนะครับมาดูทางด้านของเดชพระจันทร์เองนี่ก็ตอนนี้น่าจะมั่นใจจะคุมเกมนะครับซ้ายยาวๆแล้วก็วนไปรอบๆเวทีเรียกว่าไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
มาวันนี้ตอนนี้มาไฟแดงครับมาชกละเอียดแล้วครับออกลูกฝีมือเลยโอ้โหแต่ว่าเพชรธันวาครับความพยายามยังมีอยู่ครับเวลาอีกสองนาทีครึ่งอ่ะขยับ ต้องเดินเร็วแล้วครับ เสริมหมัดเสริมศอกนิดหนึ่งอือหือเสริมหมัดเสริมศอกยังพอได้ลุ้นครับตอนนี้เกาะในเกาะใน กรรมการแยกก่อนครับ
กรรมการรวมคะแนนนะครับแล้วก็หันไปชูมือให้ทางด้านของ เดชพระจันทร์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดเลยครับคู่นี้ครับคู่เปิดหัวนะครับถือว่าเร้าใจจริงๆครับ